โยชูวาบทสี่ครับในข้อที่สิบสอง สิบสาม
คนเผ่ารูเบน คนเผ่ากาด และคนของคนมนัสเสกึ่งเผ่า ถืออาวุธนำหน้าคนอิสราเอลข้ามไปตามที่โมเสสได้สั่งเขาไว้ มีคนถืออาวุธไม้พร้อมที่จะเข้าสงครามประมาณสี่หมื่นคน ได้ข้ามไปต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อทำศึกไปถึงที่ราบเขตเมืองเยริโค
ข้อสิบสี่
ในวันนั้นพระเจ้าทรงยกย่องโยชูวาต่อหน้าคนอิสราเอลทั้งปวง เขาทั้งหลายก็ยำเกรงท่าน ดังที่เขาเคยยำเกรงโมเสสตลอดชีวิตของท่าน
และพี่น้องสังเกตนะครับ สงครามที่เริ่มในแผ่นดินคานาอัน เผ่ารูเบนเผ่ากาดเผ่ามนัสเส ถืออาวุธนำหน้าคนอิสราเอล ข้ามไปตามที่โมเสสได้สั่ง และรวบรวมทหารของสองเผ่าครึ่งนี้ประมาณ สี่หมื่น คนนี่เป็นทัพหน้า สี่หมื่น คน ที่ออกไปก่อนชนชาติเผ่าอื่นๆในข้อสิบสี่บอกว่าในวันนั้นพระเจ้าทรงยกย่องโยชูวาต่อหน้าคนอิสราเอลทั้งปวง พี่น้องสังเกตนะครับ ถ้าโยชูวาเป็นคนนำหน้า ใครตามโยชูวา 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 อิสราเอลละแต่ว่าใครล่ะ เนี่ย สองเผ่าครึ่งเนี้ย สองเผ่าครึ่งเนี้ยไปกับโยชูวาเป็นกองหน้า และถ้าพระเจ้ายกย่องโยชูวา ยกย่องสองเผ่าครึ่งนี้ด้วยไหม เพราะเป็น กองหน้า พวกเรานะบางทีนะเราอยากจะรับพระพรจากการรับใช้ อยากรับพระพรจากชีวิตฝ่ายวิญญาณ เราอยากจะได้รับ การหนุนจิตชูใจรับการยกย่องรับการเสริมจากพระเจ้า แต่พวกเราไม่ยอมเป็นกองหน้า เป็น กองนอน ไม่กองหลังครับกองนอน ไม่ยอมลุกขึ้นไม่ยอมทำอะไรพี่น้องครับถ้าเราพร้อมจะไปข้างหน้าพี่น้องไม่ต้องกลัวครับพระเจ้าพร้อมจะ ยกชูเราด้วย โยชูวาไป สองเผ่าครึ่งก็ไปกับโยชูวา พี่น้องครับพระเจ้ายกย่องโยชูวาและสองเผ่าครึ่งอยู่ตรงนั้นนะ เขากล้าตาย แล้วเขาไม่ตายเลย สงครามเจ็ดปีนะครับเขาได้กลับบ้านไปหาลูกหลานเมียและครอบครัวครบเรียบร้อย โอ้ขอบคุณพระเจ้า และคำนี้ครับ ในข้อที่ยี่สิบ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามข้อยี่สิบ กว่าพระเจ้าจะโปรดให้พี่น้องของท่านได้หยุดพักเหมือนได้ประทานแก่ท่านแล้วคำนี้นะครับหยุดพักเหมือนได้ประทานแก่ท่านแล้วต้องทำความเข้าใจคำว่าหยุดพักหมายความว่าอะไร พี่น้องครับคำว่าหยุดพักคำนี้มีความหมายอยู่สองด้านมีความหมายอยู่สองด้าน ด้านแรกพี่น้องครับให้เราดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสอง บทที่สิบสอง บทที่สิบสอง อ่าใครเจอนะข้อเก้าข้อสิบ
เพราะว่าท่านทั้งหลายยังไปไม่ถึงที่หยุดพักและถึงมรดกซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน แต่เมื่อท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้ว และอาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายประทานเป็นมรดกแก่ท่าน และเมื่อพระองค์โปรดให้ท่านพักพ้นศัตรูรอบข้างของท่านทั้งสิ้น ท่านจึงอยู่อย่างปลอดภัย
อ่าพี่น้องครับคำว่าหยุดพักความหมายแรกหมายความว่าปลอดภัยจากศัตรูรอบข้าง ไม่มีศัตรูรอบข้างนี่คือการหยุดพัก ไม่มีศัตรูจะมาคุกคามจะมาข่มเหงจะมารังแกนี่คือการหยุดพักไม่มีการรังควานนี่คือการหยุดพักนะครับความหมายแรกคำว่าหยุดพักคือไม่มีศัตรูรอบข้างที่จะมารังควาน ความหมายที่สองหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติเหมือนกันครับบทที่ยี่สิบห้าบทที่ยี่สิบห้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบห้า ข้อที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
จงระลึกถึงการที่คนอามาเลขกระทำแก่ท่านทั้งหลายตามทางที่ท่านออกจากอียิปต์ เขาได้ออกโจมตีท่านตามทางเมื่อท่านอ่อนเพลียเมื่อยล้า และตัดตอนผู้ที่อยู่รับใช้ เขามิได้ยำเกรงพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านหยุดพักจากศัตรูที่อยู่รอบข้างแล้ว ในแผ่นดินที่พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเป็นมรดกให้เป็นกรรมสิทธิ์นั้น ท่านทั้งหลายจงทำลายล้างคนอามาเลขเสียจากความทรงจำภายใต้ฟ้า ท่านทั้งหลายอย่าลืมเสีย
อ่า พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเมื่อท่านหยุดพักจากศัตรูรอบข้างอันนี้เราเข้าใจแล้วหยุดพักหมายความว่าไม่มีศัตรูรอบข้าง ในแผ่นดินที่พระเจ้า ของท่านประทานแก่ท่านเป็นมรดกให้เป็นกรรมสิทธิ์นั้น ท่านทั้งหลายจงทำลายล้างคนอามาเลกเสียจากความทรงจำภายใต้ฟ้าท่านทั้งหลายอย่าลืมเสีย เมื่อพิชิตศัตรู รอบข้าง อย่าลืมมาจัดการ ข้างในด้วย อามาเลกก็เปรียบเหมือนกับเนื้อหนังของเราอะ เมื่อศัตรูรอบข้างไม่มีแล้ว กลับมาจัดการอามาเลก เพราะคำว่าหยุดพักหมายความว่าปลอดภัยทั้งศัตรูรอบข้างและปลอดภัยทั้งศัตรูภายในศัตรูภายในคือใคร เนื้อหนังเราเองนี่แหละเราต้องปลอดภัยด้วยถ้าเมื่อไหร่ข้างในไม่ปลอดภัยมีสงครามภายในมีกองโจรอยู่ข้างในมีสงครามกลางเมืองอยู่เนี่ยมันจะหยุดพักไหม ไม่ ถามจริงวันนี้สงครามไหนน่ากลัว สงครามรอบข้าง หรือสงครามข้างใน เออข้างในเนี่ยน่ากลัว และแท้จริงสงครามรอบข้างเนี่ย พระเจ้าจัดการให้เราโดยพระเยซูคริสต์ใช่ไหมใช่ สงครามภายในพระเจ้าก็จัดการเราโดยพระเยซูคริสต์ใช่ไหมใช่ แต่เนื่องจากเรายังอยู่ในร่างกายเนื้อหนังเนี่ยบางครั้งเราอ่อนแอไอ้สงครามภายในมันก็โผล่เป็นทีทีอามาเลกก็โผล่เป็นทีทีเพราะเราต้องจัดการทุกวันนะครับ เพื่อเราจะ เราจะหยุดพักได้ หยุดพักหมายความว่าปราศจากศัตรูคุกคามทั้งภายนอกและภายใน พี่น้องถ้าพี่น้องไม่ทำสงครามวันต่อวันพี่น้องจะหยุดพักไม่ได้ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ และพระคัมภีร์บอกว่า สองเผ่าครึ่งนี้จะไม่หยุดพัก ทั้งๆที่ว่าครอบครัวเขามีที่ตั้งแล้วมีที่ตั้งหลักปักฐานแล้วแต่ถามว่าเป็นการหยุดพักไหมยัง ยังไม่หยุดพักจนกว่า พี่น้องทั้งหมดจะได้หยุดพักในแผ่นดินคานาอันเขาจะหยุดพัก อาเมนไหมครับ ข้อคิดอย่างหนึ่งพี่น้อง อย่าคิดว่าเช่นคริสเตียนบางคนนะครับคริสเตียนบางคนเนี่ยอาจจะเข้มแข็ง และจิตวิญญาณ และตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าพักสงบ มีสันติสุขในพระเจ้าแล้ว อย่าคิดอย่าพอใจแค่นั้น ถ้าตราบใดพี่น้องของเรายังไม่หยุดพักเราก็ไม่มีทางหยุดพัก เข้าใจความหมายไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่พี่น้องหยุดพักเราจะหยุดพัก เข้าใจไหมเนี่ย คือบางคนเป็นคนประเภทที่ว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ฉันมาโบสถ์ฉันอ่านพระคัมภีร์ฉันสัตย์ซื่อฉันถวายฉันมีความสุขฉัน happy ฉันรับใช้พระเจ้าพอแล้ว แล้วเราไม่คิดจะหนุนใจคนอื่นข้างๆให้ลุกขึ้นให้ทำอะไรเลยพี่น้องครับถ้าพวกเขาไม่หยุดพักเราเองก็ไม่หยุดพัก เพราะเราเป็นกายเดียวกันน่ะ นี่เข้าใจความหมายไหมครับเพราะอย่าเออเป็นทีมอย่าอย่าเป็นคนแค่ฉันฉันต้องทั้งคริสตจักรหนุนใจคนอื่นเราเห็นคนอื่นกำลังลำบากมีปัญหาพี่น้องครับปัญหาของเขาคือปัญหาของเรานะครับ ถ้าเขาไม่หยุดพักเราจะไม่หยุดพักด้วย แต่ละขอพระเจ้าช่วยเรา กลับมาที่เฉลยธรรมบัญญัติอีกครั้ง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้สั่งโยชูวาว่าในตาของท่านได้เห็นบรรดากิจการซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายได้ทรงกระทำแก่กษัตริย์ทั้งสองนั้นแล้ว ดังนั้นพระเจ้าจะทรงกระทำแก่เมืองทั้งปวงซึ่งท่านจะเข้าไปอยู่เช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลายอย่าได้กลัวเขาเลย เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์นั้น ทรงสู้รบเพื่อท่านทั้งหลาย
ข้อสิบแปดจนถึงข้อที่ยี่สิบเราพบคำบัญชาของโมเสส แต่ข้อยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสองเราจะพบคำหนุนใจของโมเสสที่มีต่อโยชูวา คำบัญชานั้นมีต่อรูเบนกาดมนัสเส แต่คำหนุนใจนั้นมีให้กับโยชูวา ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้สั่งโยชูวาว่า ในตาของท่าน คือแปลกนะไม่ใช่คำว่าตานะใช้คำว่า ในตา ไม่ใช่คำว่า เห็นกับตาไม่ใช่ว่าเห็นใช้คำเห็นกับตาแต่ใช้คำว่า ในตา ในตาของท่านได้เห็นบรรดากิจการซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายได้ทรงกระทำแก่กษัตริย์ทั้งสองนั้นแล้ว ในตา คือไม่ใช่คำว่าตาเห็นใช่ว่า ในตาเนี่ย มันยิ่งกว่า เออหมายความว่าไง เคยไหมพวกเราเคยไหม ภาพบางภาพที่เราไปเห็นไปเห็นแล้วอะนะไปเห็นไปเห็นไปเห็นแล้วแต่เราหลับตาลงทีไรนะครับภาพนั้นยังอยู่ในในในสายตาเราอะเคยไหม เคยไหม เคยไหม เออมันติดตาอยู่ในตาเราอะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าภาพนั้นนะครับเราไปเห็นใช่ไหมแล้วก็ผ่านไปแล้ว แต่อยู่ๆไอ้ภาพนั้นก็ยังปรากฏอยู่ในตาเราอะเคยป่ะไอ้เนี้ยคำเดียวกันคำนี้ เข้าใจยัง ฮะ ไม่ใช่ห่วงคำหนึ่งครับมันเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในตาเลยไม่ใช่ไม่ใช่ห่วงความไม่ใช่ห่วงความคิดห่วงคำหนึ่งนะครับเช่นบางทีนะเราไปเจอศพคนตายอ่ะ พอเห็นปั๊บแม้ไอ้ศพนั้นมันอยู่ในอยู่ในตาเราเลยคือมองแล้วก็เห็นเนี่ยเห็นเนี่ย เออเข้าใจไหมเข้าใจความหมายไหมครับ คือโมเสสกำลังบอกโยชูวาว่าโยชูวา ดูซิสงครามครั้งนี้เนี่ยใหญ่แค่ไหน แล้วท่านเห็นแล้วประจักษ์แก่ตาแล้วมันอยู่ในตาของท่านแล้ว ว่าเราสามารถพิชิตซีโหนได้พิชิตโอกได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนเราก็พิชิตได้โดยกำลังของพระเจ้ามันอยู่ในตาของท่าน เข้าใจความหมายไหมครับเพราะเหตุการณ์สงครามนี้ เป็นที่หนุนใจ โยชูวา เมื่อโยชูวาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดินอีกฟากหนึ่งไอ้เรื่องนี้อยู่ที่ อยู่ที่ในตา ถ้าชนะตรงนี้ตรงนี้ก็ชนะ อาเมนไหมครับ พี่น้องแล้วเคยมีเรื่องบางเรื่องฝ่ายวิญญาณที่มันอยู่ในตาเราแบบนี้มีบ้างไหม เคยมีบ้างไหมโอ้ถ้าฉันทำตรงนี้ได้พระเจ้าอวยพรแล้วฉันก็จะทำได้เป็นแบบนี้พระเจ้าเคยทำแล้วเราจะทำอีกอะเคยไหม เคยไหม เออพี่น้องขอให้มีประสบการณ์แบบนี้นะครับให้มันอยู่ ในตา เข้าใจไหมเนี่ย ไม่ใช่อยู่ในห้วงคำนึงนะครับแต่เป็นภาพที่ติดตาเราอะภาพนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วโยชูวาเนี่ยเขามีภาพนี้ในตาเขาอะเขาจะมีกำลังมีเรี่ยวแรงทำสงครามที่อีกฝั่งหนึ่งจนชนะเจ็ดปี ภาพนี้ไม่หายไปจากในตา โอ้พี่น้องครับ เราเองต้องหาประสบการณ์ความยานแบบนี้นะ ไปคิดดูซิว่าเรามีประสบการณ์สักอย่างไหมที่มันอยู่ในตาแบบนี้ เออนะ แล้วเช่นเราจะก้าวหน้าขึ้นนะครับเข้มแข็งขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์ หรือบางคนนะครับล้มเหลวติดตาเลย คนจะเยอะกว่านะล้มเหลวติดตาเลยล้มเหลวติดตาเลยเจอความทุกข์ติดตาอยู่ในตาเลยอาจารย์บางทีบางคนอาจจะเยอะกว่านะ พี่น้องเปลี่ยนนะครับเอาเรื่องที่เป็นเป็นกำลังเป็นพระพร อ่ะ ข้อที่ สามข้อยี่สิบสอง ในตาของท่านได้เห็นบรรดากิจการซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านหลายได้ทรงกระทำแก่กษัตริย์ทั้งสองนั้นแล้วดังนั้นพระเจ้าทรงกระทำแก่เมืองทั้งปวงซึ่งท่านจะข้ามไปอยู่เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะมันติดตาอยู่แล้วนะ ไอ้ภาพติดตาเนี้ยเอาไปใช้นะครับจำไว้นะครับเชื่อว่าจะเกิดขึ้นอีกในแผ่นอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนข้อยี่สิบสอง ท่านทั้งหลายอย่าได้กลัวเขาเลย เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์นั้นทรงสู้รบเพื่อท่านทั้งหลาย พี่น้องครับตรงนี้คือสงครามของพระเจ้า นอกจากว่ามีภาพนี้ติดตาแล้ว พระเจ้ายังยืนยันว่าสงครามที่จะข้ามไปทำนั้นไม่สงครามของโยชูวา เป็นสงครามของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้สู้รบ เช่นถ้าเรากลับไปดูนะครับพระเจ้าพูดอย่างนี้หลายครั้งนะในบทที่หนึ่งครับบทที่หนึ่งข้อสามสิบ เฉลยธรรมบัญญัติครับ
พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านผู้นำหน้าท่านทั้งหลาย พระองค์จะทรงต่อสู้เผื่อท่านทั้งหลาย ดังที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้แก่ท่านทั้งหลายในอียิปต์ต่อหน้าต่อตาท่านทั้งหลาย
ในข้อนี้บอกว่าพระองค์จะทรงต่อสู้เพื่อท่านทั้งหลาย ดังที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้แก่ท่านทั้งหลายใน อียิปต์โอ้นานได้ยังอียิปต์เนี่ย นานได้ยัง กี่ปีแล้ว สี่สิบปีที่แล้วเกิดขึ้นที่อียิปต์ยังอยู่ในตาไหม ไอคนที่อยู่ในตามตายหมดแล้วไง มันตายในถิ่นทุระกระดานหมดแล้วแต่ถามว่ายังอยู่ในตาของโยชูวากับคาเลบไหมอยู่ อาเมนไหมครับโอ้ขอบคุณพระเจ้าหรือบทที่หนึ่งครับข้อบทที่สองบทที่สองข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
พวกเจ้าจงลุกเดินทางไปข้ามแม่น้ำอาร์โนนดูเถิด เราได้พบสีโหนชาวอาโมไรต์ผู้เป็นกษัตริย์เมืองเฮชโบน และ เมืองของเขาไว้ในมือของพวกเจ้า เจ้าทั้งหลายจงตั้งต้นยึดเมืองนั้นและสู้รบกับเขา ตั้งแต่วันนี้ไปเราจะให้ชนชาติทั้งหลายทั่วใต้ฟ้าครั่นคร้ามต่อพวกเจ้าและกลัวเจ้า คนประเทศผู้จะได้ยินข่าวเรื่องเจ้าจะกลัวตัวสั่นและมีความระทมเพราะเจ้า
อ๋อและจริงไหม จริงไหม เขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปเราจะให้ชนชาติทั้งหลายทั่วใต้ฟ้าครั่นคร้ามต่อพวกเจ้าและกลัวเจ้า คนประเทศ ผู้จะได้ยินข่าวเรื่องเจ้าจะกลัวตัวสั่นและมีความระทมเพราะเจ้าจริงไหม จริงไหมเหตุการณ์นี้เราเจอที่ไหน เมือง เยริโค เยริโคนะครับกลัวลานแหลกเหลวเหมือนน้ำใจเขากลัวเหมือนน้ำเลยแหลกเหลวเหมือนน้ำวิ่งเข้าสู่กำแพงเมืองเยริโคหมดเลย เพราะอะไรครับเพราะอิสราเอลเอาชนะซีโหนและโอข่าวเรื่องนี้แพร่ไปทั่วภูมิภาคเลยเพราะการพิชิตของโยชูวาที่เขาสามารถยึดครองแผ่นดินคานาอันได้เนี่ยเหตุหนึ่งต้นทุนมาจาก สงครามครั้งนี้แหละ คนทั่ว ภูมิภาคนั้นกลัวอิสราเอลเพราะ เขาพิชิตซีโหนกับโอกได้ เป็นที่หนุนใจโยชูวา บทที่สองข้อสามสิบเอ็ด ข้อสามสิบเอ็ด
และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ดูเถิดเราได้เริ่มมอบซีโหนและเมืองของเขาไว้กับเจ้า เจ้าเข้ายึดครองที่นั่นเพื่อเจ้าจะได้แผ่นดินของเขาเป็นกรรมสิทธิ์
ข้อสามสิบสอง
แล้วซีโหนยกออกมาต่อสู้กับเรา ทั้งทั้งทั้งท่านและพลโยธาทั้งหลายของท่านที่ตำบลยาฮัส
ข้อสามสิบสาม
และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลายได้ทรงมอบท่านไว้ในมือของเรา และเราได้ตีทำลายท่านกับโอรสและพลโยธาทั้งหลายของท่านเสีย
คือภาพเหล่านี้อยู่ในตาอยู่ในในตาของโยชูวา และเขารับการหนุนใจจากพระเจ้า เมื่อเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปนะครับภาพนี้จะเกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งหนึ่งที่ฟากตะวันออกฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนโอ้พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้า บทที่สามบทที่สาม ข้อสอง ข้อสองข้อสาม
องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ไม่ต้องกลัวเขา เพราะเราได้มอบเขากับไพร่พลทั้งหมดและดินแดนของเขาแก่เจ้าแล้ว จงทำกับเขาเหมือนที่ได้ทำกับกษัตริย์ซีโหนของชาวอาโมไรต์ผู้ปกครองอยู่ในเฮชโบน
อ่าจงกระทำกับเขาเหมือนกระทำกับซีโหนและโอก พิชิตยังไงแบบนี้เลย ต่อสู้ยังไงต่อสู้แบบนี้เลยใช้หลักการเดียวกันเลยเห็นอยู่ในในตาแล้ว โอ้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ หวังว่าพี่น้องจะรับการ หนุนน้ำใจนะ จากชีวิตของ โยชูวา ยาอีมาคีและโมเสส พี่น้องครับวันนี้คิดว่าเราพอตรงนี้ ถ้าเริ่มข้อยี่สิบสามเดี๋ยวไม่จบ แต่วันนี้พี่น้องครับหนึ่งให้เราคิดถึง คำบัญชาของโมเสสที่มีกับ รูเบนกาดมนัสเส สองคำหนุนใจที่ให้กับ โยชูวา เรามีบทเรียนหลายอย่างวันนี้ พี่น้องครับให้เราไปใช้ในชีวิตของเรา อย่าเป็นกองหลัง อย่าเป็นกองนอน ให้เป็น กองหน้า นะครับกองหน้า และให้เหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงกระทำกับเรา ให้มันอยู่ที่ในตาของเรา เพื่อเราจะมีกำลังรับการหนุนใจเดินได้ต่อสู้ได้ทำได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขอเจ้าเมตตานะ รอบข้างไม่น่ากลัวครับ ที่น่ากลัวคือ เออหยุดพักหยุดพัก ทั้งข้างนอกและข้างใน ขอเจ้าเมตตา ไอ้ฐานนะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง กระจัดกระจายอยู่แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถรวบรวมรับบทเรียนจากพระคุณความรักของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรให้เรารับกำลังในฝ่ายวิญญาณอีกครั้งที่เราจะมีกำลังมีเรี่ยวแรงเหมือนอย่างที่โยชูวารับการหนุนน้ำใจ เหมือนอย่างเผ่า โรเบนกาดมนัสเสที่มีคำสัญญาให้กับพระเจ้าและเมื่อเขารับผิดชอบในคำสัญญานั้นพระเจ้าก็ดูแลครอบครัวลูกหลานของเขาให้ปลอดภัยข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรให้เรากล้าถวายตัวมอบชีวิตให้กับพระองค์และส่วนอื่นทั้งหมดพระเจ้าจะทรงดูแลให้เรามีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์เช่นนี้อีกไม่นานพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาพระองค์ต้องการกองหน้าต้องการคนที่จะออกไปเพื่อพระเกียรติเพื่อพระนามและเพื่อแผ่นดินของพระองค์ขอการอวยพรขอการทรงสถิตอยู่ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้ามอบพี่น้องทุกคนไว้กับพระองค์เพื่อเขาทุกคนจะจัดการศัตรูรอบข้างและศัตรูภายในด้วยอำนาจที่มาจากพระองค์ให้เขาเป็นคนที่ชัยชนะเพื่อตัวเขาเพื่อครอบครัวเขาจะหยุดพักในองค์พระเยซูขอการอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ ครับผม